สวัสดีครับพี่ๆทุกคนวันนี้อังคารที่ สอง กรกฎาคม สองพันยี่สิบสี่ นะครับมาพบกับทีเด็ดสิงห์สนามอีกแล้วนะครับวันนี้เราจะมาวิเคราะห์ข้อมูลและสถิติบอลสี่คู่นะครับ สองคู่แรกนะครับเป็นบอลยูโรรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนะครับและอีกสองคู่จะเป็นศึกโคปาอเมริกานะครับคู่แรกนะครับเป็นทางด้านโรมาเนียเจอเนเธอร์แลนด์นะครับเตะเวลา ห้าทุ่มตรงนะครับคู่ที่สองเป็นทางด้านออสเตรียเจอตุรกีนะครับเตะเวลาตีสองนะครับและคู่ที่สามเป็นทางด้านบราซิลเจอโคลัมเบียนะครับเตะเวลาแปดโมงเช้านะครับคู่ที่สี่เป็นทางด้านคอสตาริกาเจอปารากวัยนะครับเตะเวลาแปดโมงเช้าเหมือนกันนะครับก่อนที่พี่ๆจะไปรับฟังนะครับพี่ๆท่านใดอยากได้บอลสดและบอล วี ไอ พี นะครับอยากเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเราผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับและก่อนที่พี่ๆจะไปรับชมคลิปนี้นะครับพี่ๆช่วยกันกดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีเด็ดสิงห์สนามด้วยนะครับเรามาดูกันคู่แรกเลยนะครับทางด้านโรมาเนียเจอเนเธอร์แลนด์เตะเวลาห้าทุ่มตรงนะครับ และ head to head ของสองทีมนี้ที่เจอกันมาห้านัดหลังสุดนะครับเป็นทางด้านโรมาเนียเอาชนะไปได้แค่หนึ่งและแพ้สี่นะครับนัดล่าสุดโรมาเนียเพิ่งแพ้เนเธอร์แลนด์มาในสกอร์สามประตูต่อศูนย์นะครับ ทางด้านเฮลิแคปนะครับโรมาเนียทำเงินไปหนึ่งนะครับและเสียสี่นะครับทำสกอร์สูงไปสามนะครับและฟอร์มห้านัดหลังสุดของโรมาเนียนะครับชนะไปสองและเสมอสามนะครับนัดล่าสุดโรมาเนียเพิ่งชนะยูเครนมาในสกอร์สามประตูต่อศูนย์นะครับทางด้านเฮลิแคปนะครับโรมาเนียทำเงินไปสองและเสียสามนะครับทำสกอร์สูงไปหนึ่งและต่ำสี่นะครับและฟอร์มห้านัดหลังสุดของเนเธอร์แลนด์นะครับเอาชนะไปสี่และแพ้หนึ่งนะครับนัดล่าสุดเนเธอร์แลนด์เพิ่งเอาชนะโปแลนด์มาในสกอร์สองประตูต่อหนึ่งนะครับเฮลิแคปเนเธอร์แลนด์ทำเงินไปสามนะครับเจ้าหนึ่งและเสียหนึ่งนะครับทำสกอร์สูงไปสี่และต่ำหนึ่งนะครับความพร้อมก่อนเกมของทั้งสองทีมนะครับทางด้านทีมชาติโรมาเนียนะครับภายใต้การทำทีมของเอ็ดวาร์ดอีออร์ดานิสคูนะครับสภาพความพร้อมนั้นพวกเขาได้เดนิสอาลีแบกนะครับที่กลับมาฟิตพร้อมลงสนามในเกมนี้นะครับและน่าจะมีส่วนร่วมในเกมมากกว่านัดที่แล้วอย่างแน่นอนครับ ด้านการจัดทัพนะครับคาดว่าเขาจะมาในระบบ สี่หนึ่งสี่หนึ่ง นะครับโดยแดนกลางก็จะวางลัสวาดมาลินนะครับกับนิโคเลสแตนซิอูนะครับคอยปั้นเกมร่วมกันเหมือนเดิมนะครับและกองหน้าก็จะเป็นทางเดนิสดากุตนะครับคอยจบสกอร์นะครับทางด้านทีมชาติเนเธอร์แลนด์นะครับนายใหญ่อย่างโรนัลคูมันยังหาผู้เล่นที่ลงตัวกับทีมไม่ได้เลยนะครับโดยเกมนี้อาจจะปรับมาเล่นระบบ สี่สามสาม ครับแนวรับก็จะจัดเต็มนะครับจะส่งสเตฟานเดอร์ไฟนะครับและฟันไดคุมแผงหลังคู่กันนะครับ และในเกมนี้นะครับจะวางแดนกลางเป็นเยอร์ดี้เซาเทนนะครับและสามแนวรุกจะนำโดยเคอร์ดี้กัปโปซาฟีชิมงนะครับและเมมฟิสเดอร์ปายนะครับและราคาเฮลิแคปในนี้เปิดมาให้เนเธอร์แลนด์ต่อโรมาเนีย หนึ่งขีดหนึ่งจุดห้า นะครับราคาสูงต่ำเปิดมาให้ สองจุดห้า นะครับทัศนะของสองทีมนี้นะครับทางด้านเนเธอร์แลนด์มีกองกำลังที่เหนือกว่ามากนะครับทั้งทางตัวผู้เล่นและมาตรฐานของทีมนะครับแต่ทางฝั่งของโรมาเนียนะครับก็เข้ามาถึงรอบลึกได้นะครับน่าจะมีแรงฮึกเหิมกันมากนะครับ และเรทราคาวันนี้เปิดมาแรงนะครับให้เป็นทางเนเธอร์แลนด์ต่อลูกควบลูกครึ่งนะครับผมมองว่าเนเธอร์แลนด์น่าจะชนะได้นะครับแต่ไม่น่าขาดนะครับวันนี้ผมฟันธงให้รองโรมาเนีย หนึ่งจุดสองห้า นะครับโรมาเนียแพ้สองประตูต่อหนึ่งครับ คู่ที่สองนะครับเป็นทางด้านออสเตรียเจอตุรกีเตะเวลาตีสองตรงครับ Head to Head ห้านัดหลังสุดที่เพิ่งเจอกันมานะครับเป็นทางด้านออสเตรียเอาชนะไปสองนะครับเสมอหนึ่งแพ้สองครับนัดล่าสุดออสเตรียเพิ่งเอาชนะตุรกีมาในสกอร์หกประตูต่อหนึ่งนะครับทางด้านเฮลิแคปนะครับออสเตรียทำเงินไปสามและเสียสองนะครับและทำสกอร์สูงไปสองและต่ำสามนะครับฟอร์มห้านัดหลังสุดของออสเตรียนะครับเอาชนะไปสามเสมอหนึ่งและแพ้หนึ่งนะครับนัดล่าสุดออสเตรียเพิ่งชนะเนเธอร์แลนด์มาในสกอร์สามประตูต่อสองนะครับ ทางด้านเฮลิแคปนะครับออสเตรียทำเงินไปทั้งหมดห้านะครับและทำสกอร์สูงไปสามต่ำสองนะครับและฟอร์มห้านัดหลังสุดของตุรกีนะครับชนะไปสองเสมอหนึ่งและแพ้สองนะครับนัดล่าสุดตุรกีเพิ่งชนะเช็กมาในสกอร์สองประตูต่อหนึ่งนะครับทางด้านเฮลิแคปตุรกีทำเงินไปสามนะครับเสียสองนะครับและทำสกอร์สูงไปสี่ต่ำหนึ่งนะครับความพร้อมก่อนเกมของทั้งสองทีมนะครับทางด้านทีมชาติออสเตรียนะครับผ่านเข้ารอบมาในฐานะแชมป์กลุ่มดีนะครับแต่มันก็ต้องแลกมาด้วยการติดโทษแบนของพาทริกวิมเมอร์นะครับแนวรุกฝั่งซ้ายที่ติดโทษใบเหลืองจนครบโควต้านะครับ และคาดว่าคอนราดไลเมอร์จะลงทำหน้าที่แทนนะครับพ่วงด้วยแกนอตเทาเนอร์นะครับส่วนที่เหลือจะเลือกเป็นนักเตะหน้าเดิมลงสนามอย่างต่อเนื่องนะครับด้วยระบบการเล่น สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับโดยมีมาโกอานาโตวิชนะครับปักหลักลงหน้าเป้านะครับ ขณะที่มาเซลซาบิเซอร์ประจำกลางรุกนะครับทางด้านทีมชาติตุรกีนะครับผ่านเข้ารอบมาในฐานะรองแชมป์กลุ่ม F นะครับ ส่วนความพร้อมนั้นนะครับจะได้อับดุลเคิร์ฟบาดักซี่นะครับแนวรับตัวเก่งที่พ้นโทษแบนครับและจะต้องเสียฮาคานซาลาโนลูนะครับและซาเมตอาคีดินนะครับปาการหลังตัวหลักนะครับที่จะต้องพักในเกมนี้นะครับนอกนั้นก็เตรียมใช้บริการตัวหลักชุดเดิมนะครับตามระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับ พร้อมกับวางอาดากูแลนะครับออคุณโคกซูและเคนันยินดิสนะครับประสานงานกลางรุกนะครับและบาริสอันเปอร์ยินมานก็จะยืนเป็นหน้าเป้านะครับและราคาเฮลิแคปในวันนี้เปิดมาให้ออสเตรียต่อตุรกี ศูนย์จุดห้า นะครับราคาสูงต่ำเปิดมาให้ สองจุดห้า นะครับ ทัศนะของสองทีมนี้นะครับทางด้านออสเตรียฟอร์มแจ่มเลยทีเดียวในรอบแบ่งกลุ่มนะครับพอชนะสองจากสามนัดยิงถึงหกลูกนะครับล่าสุดชนะทีมแกร่งอย่างฮอลแลนด์มาได้นะครับ จึงน่าจะลงเล่นในรอบน็อกเอาท์ด้วยความฮึกเหิมนะครับขณะที่ตุรกีก็ซิลไปหกคะแนนตลอดสามแมตช์นะครับจากรอบแบ่งกลุ่มก็เคยโดนโปรตุเกสถล่มมาแล้วศูนย์ประตูต่อสามนะครับแสดงว่าตุรกีเจอของจริงก็ไม่น่ารอดนะครับ และทางทีมชาติออสเตรียมีคุณภาพผู้เล่นที่ดีกว่านะครับและความแข็งแกร่งก็คมพอตัวนะครับวันนี้ผมฟันธงต่อออสเตรีย ศูนย์จุดห้า นะครับออสเตรียชนะสองประตูต่อหนึ่งครับเรามาดูกันในศึกโคปาอเมริกานะครับเป็นทางด้านบราซิลเจอโคลอมเบียนะครับเตะเวลาแปดโมงเช้านะครับ ตารางคะแนนของกลุ่มนี้นะครับเป็นทางด้านโคลัมเบียนะครับอยู่อันดับที่หนึ่งนะครับแข่งไปสองนัดชนะสองนัดนะครับทำประตูไปได้ห้าและเสียหนึ่งนะครับมีอยู่หกคะแนนนะครับทางด้านบราซิลนะครับอยู่อันดับที่สองนะครับแข่งไปสองนัดชนะหนึ่งนัดและเสมอหนึ่งนัดนะครับทำประตูไปได้สี่และเสียหนึ่งนะครับมีอยู่สี่คะแนนนะครับเรามาดู head to head ของสองทีมนี้ที่เจอกันมาห้านัดหลังสุดนะครับเป็นทางด้านบราซิลเอาชนะไปสองเสมอสองและแพ้หนึ่งนะครับนัดล่าสุดบราซิลเพิ่งแพ้โคลัมเบียมาในสกอร์สองประตูต่อหนึ่งนะครับทางด้านเฮลิแคปบราซิลทำเงินไม่ได้นะครับและเสียไปสามเจ้าสองนะครับทำสกอร์สูงไปสามและต่ำสองนะครับและฟอร์มห้านัดหลังสุดของบราซิลนะครับชนะไปสองเสมอสามครับนัดล่าสุดบราซิลเพิ่งชนะปารากวัยมาในสกอร์สี่ประตูต่อหนึ่งนะครับทางด้านเฮลิแคปบราซิลทำเงินไปสามนะครับเสียสองนะครับทำสกอร์สูงไปสามและต่ำสองนะครับและฟอร์มห้านัดหลังสุดของโคลัมเบียโคลัมเบียเอาชนะไปทั้งหมดห้าเลยนะครับนัดล่าสุดโคลัมเบียเพิ่งชนะคอสตาริกามาในสกอร์สามประตูต่อศูนย์นะครับทางด้านเฮลิแคปโคลัมเบียทำเงินไปทั้งหมดห้านะครับและทำสกอร์สูงไปสี่เจ้าหนึ่งนะครับความพร้อมล่าสุดของทั้งสองทีมนะครับทางด้านทีมชาติบราซิลนะครับกุนซืออย่างโดริวันจูเนียนะครับเตรียมปรับทัพในเกมนี้เพื่อพักแกนหลักไว้บู๊ในรอบต่อไปนะครับไม่ว่าจะเป็นแอเดมิลิเตานะครับและเวนเดสนะครับสองแข้งแนวรับที่มีใบเหลืองสะสมนะครับและแนวรุกกำลังสำคัญอย่างวินิซิอุสจูเนียนะครับก็จะไม่มีชื่อลงเล่นเช่นกันนะครับส่วนด้านการจัดทัพคาดว่าจะวางในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับโดยมีอันเดียเปเรล่านะครับคอยปั้นเกมหลังนะครับและจะมีกองหน้าอย่างเอนดิกนะครับส่วนทีมชาติโคลัมเบียนะครับกุนซืออย่างเนสเตอร์ลอเรนโซนะครับจำเป็นต้องเช็คความฟิตของฮาเมสโรดิเกสนะครับแนวรุกที่เจ็บมาจากเกมล่าสุดนะครับส่วนในรายของเจฟเฟอร์สันเลอมานะครับและจอห์นโกโดบานะครับจะได้พักเพื่อล้างใบเหลืองไปในตัวนะครับส่วนด้านการจัดทัพในเกมนี้คาดว่าจะวางในระบบ สี่ สาม สาม นะครับโดยมีหลุยส์ซินีเตล่านะครับจอห์นดูลันและหลุยส์ดีอาร์ตประสานงานในแดนหน้านะครับ ราคาเฮลิแคปในวันนี้เปิดมาให้บราซิลต่อโคลัมเบีย ศูนย์จุดห้า นะครับราคาสูงต่ำเปิดมาให้ สองขีดสองจุดห้า นะครับ ทัศนะของสองทีมนี้นะครับเกมนี้ต่างฝ่ายต่างจัดชุดผสมในบางจุดนะครับเพราะตีตั๋วผ่านเข้ารอบด้วยกันทั้งคู่นะครับเมื่อมองจากฟอร์มของบราซิลนัดที่แล้วก็ถือว่าเล่นได้ดีมากนะครับเมื่อต้องเจอกับโคลัมเบียที่ฟอร์มกำลังมั่นใจนะครับก็นับได้ว่าไม่ง่ายกับการเอาชนะแมตช์นี้นะครับ ถึงแม้จะเป็นการชิงจ่าฝูงของกลุ่มโดยตรงนะครับบวกกับแนวรุกของโคลัมเบียนะครับที่ยังมีทีเด็ดพอจะเล่นงานแนวรับของบราซิลนะครับที่ไม่ถึงกับไร้เทียมทานมากนักนะครับและเรทราคาในวันนี้เปิดมาให้บราซิลเป็นต่อ ศูนย์จุดห้า นะครับก็มองว่าโคลัมเบียน่าจะยันเสมอในเวลาได้นะครับวันนี้ฟันธงรองโคลัมเบีย ศูนย์จุดห้า นะครับโคลัมเบียเสมอกับบราซิล ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับ และคู่สุดท้ายนะครับเป็นทางด้านคอสตาริกาเจอปารากวัยนะครับเตะเวลา แปดโมงเช้านะครับตารางคะแนนของกลุ่มนี้นะครับคอสตาริกาอยู่อันดับที่สามนะครับแข่งไปสองนัดนะครับเสมอหนึ่งนัดและแพ้หนึ่งนัดนะครับทำประตูไม่ได้และเสียไปสามมีอยู่หนึ่งคะแนนนะครับทางด้านปารากวัยอยู่อันดับที่สี่นะครับแข่งไปสองนัดนะครับแพ้สองนัดเลยนะครับทำประตูไปได้สองและเสียหกนะครับไม่มีคะแนนนะครับ head to head ของสองทีมนี้ที่เจอกันมาสี่นัดหลังสุดนะครับเป็นทางด้านคอสตาริกาเอาชนะไปหนึ่งเสมอสองและแพ้หนึ่งนะครับนัดล่าสุดคอสตาริกาเสมอกับปารากวัยมาในสกอร์ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับ ทางด้านเฮลิแคปนะครับคอสตาริกาทำเงินไปหนึ่งนะครับเสียสองเจ้าหนึ่งนะครับทำสกอร์สูงไปหนึ่งตามสามนะครับและฟอร์มห้านัดหลังสุดของคอสตาริกานะครับเอาชนะไปสองเสมอสองแพ้หนึ่งนะครับนัดล่าสุดคอสตาริกาเพิ่งแพ้โคลัมเบียมาในสกอร์ศูนย์ประตูต่อสามนะครับทางด้านเฮลิแคปคอสตาริกาทำเงินไปสี่นะครับเสียหนึ่งนะครับทำสกอร์สูงไปสองและต่ำสามนะครับและฟอร์มห้านัดหลังสุดของปารากวัยนะครับเอาชนะไปหนึ่งเสมอหนึ่งและแพ้สามนะครับนัดล่าสุดปารากวัยเพิ่งแพ้บราซิลมาในสกอร์สี่ประตูต่อหนึ่งนะครับทางด้านเฮลิแคปนะครับปารากวัยทำเงินไปสองและเสียสามนะครับทำสกอร์สูงไปสามและต่ำสองนะครับความพร้อมก่อนเกมของทั้งสองทีมนะครับทางด้านทีมชาติคอสตาริกาจะไม่มีชื่อของมาเฟตอูกันเด้นะครับกองกลางตัวรุกที่ติดโทษแบนหลังสะสมใบเหลืองครบโควต้านะครับคาดว่าเอนโทนีกอเตลัสนะครับจะเข้ามารับงานแทนครับส่วนตำแหน่งอื่นยังพร้อมรบเต็มที่นะครับระบบการเล่นก็จะวาง สาม สี่ สอง หนึ่ง นะครับโดยแดนกลางจะมีจูเอลแคมเบลนะครับจะเดินเกมรุกร่วมกับอัลวาโรซาโมล่านะครับทางด้านทีมชาติปารากวัยนะครับต้องเสียอันเดสคูบาสกองกลางที่ติดโทษแบนหลังโดนแดงนะครับทำให้ต้องปรับเอาเอเนโตกาบาเยโลนะครับมาเสียบแทนครับส่วนกำลังหลักอย่างฮูริโอเอนซิโซนะครับดาเมียนโบบาดิล่านะครับและมาทิอาร์ตบียาซันตินะครับสามมิดฟิลด์ตัวเก่งยังพร้อมเดินเกมร่วมกันอยู่นะครับและราคาเฮลิแคปในวันนี้เปิดมาให้ปารากวัยต่อคอสตาริกา ศูนย์จุดห้า นะครับราคาสูงสองนะครับทัศนะของสองทีมนี้นะครับปารากวัยตกรอบแน่นอนแล้วนะครับแม้จะชนะในเกมนี้ก็ไม่มีผลครับต่างจากคอสตาริกานะครับยังมีลุ้นแบบห่างๆนะครับแซงบราซิลได้ก็ต้องชนะให้ขาดนะครับเพื่อลุ้นลูกได้เสียนะครับ แรงจูงใจของคอสตาริกาน่าจะยังมีอยู่นะครับในเกมนี้วันนี้ฟันธงรองคอสตาริกา ศูนย์จุดห้า นะครับคอสตาริกาเสมอ หนึ่งหนึ่ง ครับ และถ้าชอบทัศนะหรือแนวทางผลงานสี่คู่ที่ผ่านมานะครับฝากพี่ๆกดติดตามกด subscribe และคอมเมนต์ให้ทีเด็ดสิงห์สนามด้วยนะครับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ